เท่านี้แหละ
เฮ้ยทำไมมันมีไอ้วิงวิงอย่างนั้นด้วยอ่ะโอ้โห
เพื่อนมาเยอะมาก
โอ้โหวันนี้วันนี้วันรวมพลคน โอ้ยอะไรใครใครดึบกระดึบอะไรอยู่ตรงนั้นเนี่ย
คนด่าพิฆาตอสูรนี่ไงมากันเพียบเลยดูดิ
โอเคถึงใครจะไม่ได้ใส่ชุดดาบพิฆาตอสูรก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าเราก็จะไปด้วยกัน
วันนี้เราอยู่กันในเกมที่ชื่อว่า
speed run four สี่
เอาล่ะเกมจะสนุกขนาดไหนมันจะมันแค่ไหนจะวิ่งเหนื่อยหรือเปล่าไปเล่นกันเลยจ้าวู้ฮู้
สี่หรือ four เดี๋ยวเดี๋ยวอ๋อเจอตัวเองแล้วโอ้โหดูท่าวิ่งดิ
เฮ้ย ถ้าวิ่งน่ารักมากอะพี่เอกดูดิ
<laughs> ไปไหนเนี่ยไปทางไหนไปทางไหนทางนี้เหรอ
เออ นี่ไงนี่ไงนี่ไงเส้นชัยตรงนี้เปล่า
มันจุดเริ่มต้นเปล่า
จุดเริ่มต้นใช่ใช่จุดเริ่มต้นอยู่ตรงนี้แหละเฮ้ย
แล้วทำไงอ่ะ เฮ้ย
เออมันวิ่งเลยอะ
โอ้ยมันวิ่งเร็วมากเฮ้ยโอ้
เออมันวิ่งเร็วมาก คือมันวิ่งเร็วจัด
โหอุ้ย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 
ต้องกระโดด
พี่ฝนพี่เอกโดดไม่ขึ้นเฮ้ยมาช่วยกันก่อน
ฮึบ เฮ้ย
อ้าวพี่เอกกับปลาทองกำลังตกไปด้วยกัน
ไปแล้ว
โอ้โหตายเลย
ไปแล้วมาแล้วปึ๊บมาแล้วเห็นลางๆ
โอ้ยพี่เอกได้แค่นี้เองอ่ะ
ปึ๊บเย้
เฮ้ยนี
ผ่านแล้วโอ้พี่ฝนคิดว่ามันจะต้องวิ่งวนเปล่าอ้าว
่ อันนี้มันเอาไว้ทดสอบเหรอ
เออน่าจะเอาไว้ทดสอบอ่ะพี่เอก
อ้าว จริงเหรอนี่แค่ทดสอบจริงเหรอ
เออเอาไว้ทดสอบใช่ น่าจะไว้แบบทดสอบหรือเปล่า
จริงเหรอ
หรือว่าไม่ใช่แล้วเราจะต้องวิ่งเก็บดาว
ไหนดาว
ใครแบบเก็บดาวได้เยอะที่สุดเป็นผู้ชนะ
แล้วดาวมันเอาตรงไหนอ่ะ
อยู่ท้ายสุดเลยพี่เอก
อ๋ออ๋อเอา
แล้วก็แบบต้อง respawn กลับมา
เฮ้ยดาวหนีอ่ะดาวหนีไปแล้วอ่ะอ๋อ
ฮึบ ฮึบ
พี่เอ้ยเดี๋ยวมันไปด่านอื่นแล้วว่ะ
ปึ๊บ ปึ๊บ ไปด่านอื่นแล้วเหรอ
เออพี่ฝนไม่ได้เข้าไปในประตูอะดิ
ใช่พี่ฝนไม่ได้เข้ามาในประตูอะ
มาแล้วโอ้ยโอ้โหพอมาถึงก็หนีโอ้ยโอ้ยติดพี่ฝนพี่เอกติดอีกแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยหล่น พี่ฝนหล่นลงมาแล้วอ่ะ
โอ้โห เอาเดี๋ยวนะทำไมพี่เอกวิ่งข้างล่างได้อ่ะ
ฮึบ วิ่งข้างล่างได้เหรอ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ไม่ใช่แล้ว
ไปแล้วไปแล้วพี่เอกไปข้างล่างแล้วนี่ไง
เฮ้ยไม่ใช่แล้ว
นี่พี่เอกวิ่งข้างล่างอยู่นี่ไงเห็นเปล่า
ฮึบโอ้เกือบไปเฮ้ยเราต้องไปเอาดาว
นี่ไงพี่เอกวิ่งข้างล่างแล้ว ขอขึ้นมาอ้าวพอเอกพอ
เราต้องไปเอาดาวก่อนไม่ได้
พอพี่เอกจะขึ้นข้างบนตายอ่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวฮึบ ฮึบเฮ้ยเราต้องไปเอาดาวคนแรกอย่าอย่าเอาดาวของเราไป ถึงแล้ว
เดี๋ยวก่อน
เย
เดี๋ยวก่อนกำลังตามไปแล้ว
้
โห
เย้
เฮ้ยทำไมแบบไปกันเร็วจังอ่ะ
เฮ้ยเร็วเร็วเข้าประตูถัดไปแล้วนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมีเพื่อนกระดึบได้ด้วยอ่ะเพื่อนทำไงอ่ะ
เอ้ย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  เอ้ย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 ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้นขึ้นขึ้นโห
เฮ้ยโอ้ เพียพี่ฝนมาด่านใหม่แล้วเนี่ย เร็วทุกคน มันกระดึบตรงไหนได้เนี่ยเดี๋ยวขอดูดิ
ตายอ่ะ
อ๋อเราสามารถซื้อของตรงนี้ได้กันอ๋อเราสามารถเต้นได้ด้วย ว้าว เราเต้นได้ด้วยนะ
เดี๋ยวพี่กำลังรีบตามไปนะ
เร็วเข้าเร็วเข้าเพื่อนๆเขากำลังคอยอยู่ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะที่เป็นแบบแฟนคลับของพี่ฝนแล้วก็พี่เอกนะคะต้องขอบคุณมากเลยนะคะที่คอยสนับสนุนกัน
นี่ เย่
มาโดยตลอดนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตกอีกแล้ว
มายังเนี่ยพี่เอกรอนานแล้วเนี่ย
โอ้โห ไม่ผ่าน
ยังไม่ผ่านสักทีเหรอ
เออทำไม
ทำไมยังไม่ผ่านสักที
อ๋อออกมาได้ไกลอีกหน่อยแกล้งดีนะ
ไม่ผ่านสักที
เออเดี๋ยวแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
เดี๋ยวขอดูกูซื้อของก่อนดีกว่ามีแบบเป็นเต้นด้วยอะ
พอดี พอดีโอบาไนอ่ะงูมันหนักคอที่งู <laughs> มันหนักงูที่คอพูดผิดอีก
ไม่ใช่แล้วพี่เอกไม่ใช่แล้วพี่ฝนยังมีจอร์จเลยพี่ฝนยังวิ่งข้ามมาได้เลยพี่เอกอะ
เฮ้ย ก็จอดเอียงข้างไง
เร็วๆเข้าโอบานาย
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหชนต้นกระบองเพชร
รอนานแล้วเอ้ย ทำไมนานขนาดนี้
มันมองไม่เห็นข้างหน้าไงพอขึ้นมาปุ๊บก็เจอทางเลยอ่ะ
เพื่อนๆบอกว่าเขาไม่ค่อยได้เข้ามาเล่นกับพวกเราอ่ะเพราะว่าคุณแม่เขาให้นอนไง
อ๋อนอนเร็ว
ใช่นอนเร็วแหละดีแล้วพี่ฝนกับพี่เอกนอนดึกมากถ้าวันไหนพี่ฝนกับพี่เอกไม่ได้ตอบคอมเมนต์ก็ต้องขออภัยเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะว่าน็อกไปแล้วค่ะ
<laughs> มันตอบไม่ไหวอ่ะมันเหนื่อย
ใช่มันเหนื่อยมากกว่าพี่ฝนพี่เอกจะนอนได้นะประมาณห้าทุ่มเที่ยงคืนนะ
เออบางอัน บางอันก็ไม่ขึ้นนะจะบอกให้บางอันก็ไม่ขึ้นนะ
ใช่คอมเมนต์บางบางอันก็ไม่ขึ้นเอามาแล้วเหรอมาแล้วก็ไปสิ
ใช่ เห็นขึ้นแหละแต่ว่าเข้าไปแล้วหาไม่เจอไม่รู้ไปอยู่ตรงไหนอ่ะก็ขออภัยด้วยนะ
ฮึบ ฮึบ ไปแล้ว ฮึบ
แต่ว่าตอนเนี้ย
เอาฮึบ
พี่เอกกำลังตามมาติดๆเลยฮึบ
เอาฮึบ ฮึบโอ้โหแบบนี้ง่าย
โอ้โหนี่ทำไม พวกนี้เป็นนินจากันเหรอเนี่ย
ง่าย ฮึบง่ายเลย
<laughs> ดูท่ากระโดดดีแต่ละคน
ฮึบ ปึ๊บเอ้ยเออโหเกือบไป
อ้าวเอ้ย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 พี่เอกรอดมาได้ไงเนี่ยโอ้โห
ฮึบ ว้ายเฮือโห ตัวแตกเหลือยี่สิบหกวิไม่รอดแน่เลย
โห
เฮ้ยไม่รอดแน่ เฮ้ยอุตส่าห์ไปเล่นไอ้นี่มาแรงอ่ะแรงอ่ะ
แหลงคืออะไรอ่ะ
แรงอะไรก็ไม่รู้
เลดรันเนอร์เหรอ
เออเลลันเดอร์อุตส่าห์ไปเล่นมาเล่นลูกไม่เคยผ่านสักรอบหรอกนะ จะจูอะโอ้โห
เอ้ยอันนี้ใครอ่ะ
อะจู ไอ้โอ้โหอุตส่าห์จะกระจู้ไป ไกลๆสักหน่อยตกลงมาได้อีกแล้วอ่ะโหเพื่อนๆคอยนานแล้วดิเฮ้ยรอเดี๋ยว
นี่นี่นี่รออยู่พี่เอกเจอเจอคน
ฮึบรอเดี๋ยว
เจอคนแต่งตัวเหมือนพี่เบคบอูย
อะจ อะจูมาแล้ว
เอ้ยมีน้องๆบอกให้พี่เอกไปเล่นคิงพีด้วยแต่ว่า
รอเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
พี่เอกเล่นไม่เป็นอ่ะ
เร็วๆฮึบฮึบ
ขนาด Blox Fruits พี่เอกยังแย่เลย
พี่ฝนตั้งใจหน่อยพี่ฝนตั้งใจตั้งใจอยู่จอร์จฉันกำลังตั้งใจอยู่รอแป๊บนึงฮึบฮึบ ได้ นี่ต้องพาอ่ะ จอร์จฉันว่าแกลงจากหลังฉันดีกว่าฉันมองไม่เห็น
ใคร ใครมานอนกระดึบอยู่ตรงนี้เนี่ย
โอ้ยเพื่อนไปหมดแล้วอ่ะ
เขาคือใคร
รอเดี๋ยว กำลังไป จู ฮึบฮึบมีใครล้างท้ายมั้งเนี่ยตอนเนี้ย มีใครล้างท้ายเรามั่ง
พี่เอกรออยู่ในแมปถัดไป
ฮึบรอเดี๋ยวนะทุกคน ฮึบโอ้โหเกือบไปฮึบเอาละผ่าน มาแล้วเก็บ
พี่มิกับพี่โอโอไหนอะ
เก็บดาวอึบมาเฮ้ยรอดสักทีโอเคพวกเราอุ้ยพี่เอกนี่เราอยู่กันที่ไหน
<laughs>
เราอยู่กันในอวกาศดูดิ
เพื่อนบอกว่าอุตส่าห์แก้ผ้าตามสัญญา
ดูดิเราอยู่ในอวกาศอะ
โอเค เดี๋ยวพี่เอกต้องรอดูน้องๆแล้วน้องเขาอุตส่าห์แบบ
ฮึบไปแล้ว
เฮ้ยทำไมพี่เอกวิ่งไม่ไป <laughs> เกิดอะไรขึ้น
ไปแล้วเดี๋ยวขอซูมหน่อยฮึบมองไม่เห็นเลยอะ
ทำไมอ่ะ
ฮึบผ่าน ฮึบผ่านฮึบโอ
เฮ้ยไปแล้ว
้
ไปแล้วจ้า
ไปไหนเนี่ยทางไหนเนี่ย โอ้ทางนี้
ฮึบ อื
<laughs> เฮ้ยพี่เอก
มเอ้ยเอ้ยติดติดขอไปนิดนึงขอไปนิดนึง
เพื่อน พี่เอก เพื่อนกิ้งไปอะ
โอ้โหตายอ่ะ
พี่เอกเมื่อกี้พี่ฝนเห็น
อะไรอ่ะ
เพื่อนไม่ได้วิ่งเพื่อนกิ้ง
ไปยังไงอ่ะ
เพื่อนกิ้งไปอะเมื่อกี้ สุดยอด
โหพี่เอกว่ามันกระโดดยากมากเลยนะ
ฮึบมันไม่ยากหรอก
เฮ้ยติดอีกแล้วอ่ะมันโอ้โหติดอ่ะติด
มันไม่ยากหรอก
ติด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 เรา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 ไปอย่างสไปเดอร์แมนได้ไหม
เมื่อกี้เพื่อนเขากิ้งไปยังไปได้เลย
กิ้งยังไง
นอนไปเลย
อ๋อกระดึบกระดึบอะเหรอ เออมีน้องอยู่คนหนึ่งเขากระดึบได้อ่ะเท่
เพื่อนเขา อึบโอ้โหเอ้ยโอ้โหพี่เอก
ฮึบ
พี่เอกช่วยด้วย
นี่
ช่วย
นี่ต้องไปอย่างงี้ใช่ไหม
พี่เอกช่วยด้วย
ไปไหนอ่ะ
ช่วยมิสซิลีด้วย
เออมิสึริก็ติดเหมือนพี่เอกเตะเลยเมื่อกี้พี่เอกก็ไปติดอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ ย
จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วเย่เอ้ยเฮ้ย
โอ้ ย โอ้โห หล่นลงมา
เฮ้ยเอ้ยโท อ้า
ฮึบ เอาไป
<laughs>
เมื่อกี้มิสซิลิติดอ่ะโอ้โอ้โหเรานี่รีบไม่ได้เลยนะ
โห อันสุดท้ายต้องเล็งนานมากอ่ะ
เออเล็งนานอ่ะทำไมเพื่อนแบบเก่งกันจังเลยอ่ะ
ฮ
ฮึบึอืมฝืด
ดฟึบนี่ อึบ
ฝืด
นี่มานี่มานี่แล้วขึ้นนี่
ฝืด
ขึ้นนี่
อะจืบ
ขึ้นนี่
พี่หวานโดดดีๆจอร์ดเวียนหัว
นี่อื
อะจืบนี่
มอึบมานี่ขึ้นนี่
ทางนี้นี
ไปนี่เลยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวจะถึงแล้ว
่ ปาบ
ฮึบ
ปาบ
ปืดอึบเฮ้ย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 
ปืด ปืด อะไรก่อน
เฮ้ยถึง
เฮ้ยโอ้โห
ถึงแล้วโอ้โห
พี่เอก เฮ้ยไม่ถึงอ่ะ
เพื่อนมากระดึบอีกแล้ว
เออแต่คนนั้นอะคนนั้นอะใคร
<laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ใครไม่ขึ้นชื่อบนหัวด้วย
คนนั้นอะใคร อะจืบ อะจืบ ปืบ น่ะปืบกระดึบไปเลยอะแบบกลิ้งไปเลยอะ
ใช่
เท่มาก อยากจะบอกว่ากระดึบไปแบบเท่มากเลยอะ อืบ ฮึบ ผ่าน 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 เออผ่าน ผ่านเย้
โอเคมาได้สักที
โอ้ยโอ้ยเนี่ยคนนี้เท่มากเลยอะ
ไป เขาจะไปทั้งอย่างนี้เหรอเอ้ยทำไมมีกระดึบสองคนแล้วอะ
ใช่ ใช่เขากระดึบมาอย่างเงี้ยกระดึบแบบเท่มากเลยอะ
แล้วเราทำยังไงกระดึบไปอย่างนั้นบ้างอะ
ต้องซื้อ
เหรอต้องซื้อเหรอขอดูดิ
ใช่เราต้องซื้อของต้องซื้อท่าเต้นอะท่าเต้นกระดึบอะ
อ๋อท่าเต้นกระดึบเหรอ
ใช่ท่าเต้นกระดึบ มี
เฮ้ยทำไมมันวิ่งไม่ไปอ๋อต้องวิ่งกลับมาอีกรอบเหรอโอ้
เฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอย่างนี้น่าเล่น เอ เอส เอ็ม อาร์ พี่เอก
โหโอ้พี่เอกไม่รู้หรอก เอ เอส เอ็ม อาร์ อะไรแต่ตอนนี้พี่เอกจะตกแล้ว
ฮึบ ฮึบ
เฮ้ยมันมันตาลายอ่ะ
เฮ้ยได้อยู่อย่างนี้น่าเล่นเอ
โอ้ยพี่เอกตาลาย
เอสเอ็มอาร์ มาก
เฮ้ย รอดมาได้ไงเนี่ยโอ้โห
เฮ้ยผ่าน
เฮ้ย เฮ้ยมารอดมาได้ยังไงอ่ะโอ้โห
<laughs>
นี่นี่นิ้วนิ้วหรืออะไรเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูแบบอันนี้หน่อยได้ไหม
เอ้ย เอ้ย เอ้ยเอ้ย
อยากได้ท่าเต้นน่ะ
เอ้ย เอ้ยเอ้ยโธ่
ไม่ได้หรอ
อา เหลืออันสุดท้ายพี่เอกรีบละโมบกระโดดข้ามไป
โอ้อยากได้ท่าเต้นน่ะพี่เอกพี่ฝนอยากได้ท่าเต้นน่ะมีไหมอ่ะ
มาแล้ว คราวนี้ไม่มีพลาดแน่นอนเฮ้ย
ได้ไหม อ๋ออันนี้หรอ อันนี้ซื้อได้ไหมสามสิบยิ้มหรอ
นี่ สามสิบยิ้มคืออะไรอ่ะ ฮึบ
โอเค
ฮึบ
พี่ฝนมีท่าเต้นแล้วจะใส่ยังไง
ฮึบ ฮึบ ฮึบฮึบโอ้โหพี่เอกกับมือจะล็อกอยู่แล้ว
ท่าเต้นเหรอ ใส่ยังไงอะ
เฮ้ยย่าอีกนิดนึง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 เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเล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 ย
Equip โอเค ได้แล้ว <laughs> ได้ท่าเต้นแล้ว
โหเกือบไป
นี่ ได้ท่าเต้นแล้วเย้ไปด้วยไปด้วย
เอาตรงไหนอะใน
ซื้อไง item item ใช่ตรง
ใน store เหรอ
item
อ่าตรง item เหรอ
ใช่เดี๋ยวฝนจะเต้นไป
dance เนี่ยเหรอ
<laughs> ใช่
แล้วเราจะรู้ได้ไงมันท่าเต้นไหนอะ
เออก็ไม่รู้ไงก็สุ่มเมา
โอ
แต่อันแรกอะไม่ใช่
้ แล้วแล้วโอ้โหพี่เอกมีแค่สิบยิ้มเองเอ้ยพี่สิบเพชรเองอะ
ฮึบ
ทำไงดีอะ
ฮึบมาแล้วด่าน Frozen หิมะมีเพนกวินด้วย
แล้วไอ้แรงนี่ทำไงอะแรงนี่ทำไงอะ
ฮึบไม่รู้เหมือนกันตอนนี้มาแล้วจะถึงแล้ว ถึงแล้วเย้ อะจืบอะจืบ
เฮ้ยทำไมไปกันเร็วจังอะ
อะจืบจืบจืบอะจืบเราสามารถซื้อได้อีกอะ
เฮ้ยรอก่อนรอก่อนรอก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวซื้อเยอะ
เฮ้ยพี่เอกยังไม่ได้อะไรเลยอะ
ซื้อ โหไม่ได้อะเราสุ่มเหรอ
เอ้ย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 ชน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 โอ้โห
หมายความว่าเราต้องสุ่มแน่เลยอะ
สุ่มยังไงอะพี่เอกไม่มีเลยพี่เอกศูนย์หมดเลยเนี่ย
เออมันต้องสุ่มแน่เลยอะเดี๋ยวขอดูท่าเต้นดิ
เอามาจากไหนอะ
equip อันนี้ดิ นี่ไงก็ซื้อนี่ไง นี่ไงได้ท่าเต้นแล้วเนี่ยท่าที่สอง เนี่ยท่าที่สอง พี่เอกไม่มีหน้ายิ้มไง
แล้วไอ้หน้ายิ้มเอามาจากไหนอะ
เออก็ไม่รู้ดิพี่เอกเอาหน้ายิ้มไม่มีหน้ายิ้มเลย
เฮ้ยเฮ้ยตกตกตกทำไมพี่เอกไม่มีพี่เอกศูนย์หมดเลยอะหรือพี่เอกไม่ยิ้ม
เออสงสัยพี่เอกเป็นโอบาไนไงพี่เอกเลยไม่ยิ้มไง
มันเกี่ยวกันไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอซูมมานิดนึงนะ นี่
เฮ้ย พอเต้นปุ๊บหน้าเรายิ้มเพิ่มอ่ะ
เอางั้นเราจะทำไงอะ
เออมันมีหน้ายิ้มเพิ่มกัน
แล้วไอ้หน้ายิ้มพี่เอกก็ไม่ม
เดี๋ยวซื้อซื้อ ซื้อให้หีมดเลย equip ใส่ นี่
ไปทางไหนเนี่ยอ้าวอ้าวมันหยุดได้เหรอ
นี่ นี่เออมันหยุดได้
เออปัดโธ่เราไม่รู้พี่เอกก็กระโดดอย่างเดียวเลย
นี่นี่ดูดิดูดิ เรามีเรามีเต้นสามเต้นแล้วเนี่ย
กระโดดเพลินเกินห้ามใจ
เรามีท่าเต้นเยอะมากตอนเนี้ย
เย่อึ๊บฟู
เฮ้ยหน้ายิ้มมันเพิ่มขึ้นน่ะเวลาเราเต้นน่ะ
เหรอแล้วมันเต้นยังไงพี่เอกไม่มีท่าเต้นน่ะกดตรงไหนอ่ะ
ใช่ ซื้อไง
เออซื้อเหรอเดี๋ยวเดี๋ยว
ซื้อแล้วใส่ equip ยังเอาไปด่านอื่นแล้วโถ
ไหน item เนี่ยเหรอพี่เอกก็มาที่ dance ไง
ใช่ตรงที่ item แล้วก็ไปที่ dance นั่นแหละบาย
มันมีอันเนี้ยมันมีแต่ศูนย์อันแรกอ่ะ
ใช่แล้วนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอันนั้นเลยแล้วก็ขึ้นแล้ว equip ยัง item item
อ๋อ ไหนอะไม่เห็นมีเลยไหน item อีกอ้าว item
อ่ะแล้วก็ equip ใช่ขึ้นแล้วเห็นไหม
โอ้โหดูท่าแล้วก็เต้นได้แค่นี้เอ้าทำไมท่าพี่เอกเป็นไง
เออ ก็ใช่ไงมันเป็นแบบท่าเต้นแบบสุ่มมาไงพี่เอก
อ๋อนี่ไงนี่ไงนี่ไง
เออมันเป็นท่าเต้นสุ่มมาแล้วเดี๋ยวมันจะขึ้นให้เราตรงแรงหน้ายิ้มอ่ะแล้วเราก็สามารถซื้อของได้อีก
สิบแปด เฮ้ย <laughs> เลย
เฮ้ยทำไมไม่ไปอ่ะ
เลยอ่ะ
เฮ้ยพี่เอกทำไมพี่ฝนไม่ไม่วิ่งอ่ะ
มีเพื่อนบอกว่าด่านนี้ห้ามหยุดมันต้องไอ้นี่
แต่นี้ห้ามหยุดเหรอ
ห้ามหยุดอะไรมันต้องหยุด
ปึ๊บ นี่ไงโอ้ยด่านนี้แบบโอ้มันเป็นสายรุ้งอ่ะพี่เอก เฮ้ยมันเป็นสายรุ้งกัน
อ๋อด่านนี้ห้ามหยุดเพราะว่าใช้โทรศัพท์เปล่านี่มันไม่ได้พี่ต้องหยุดหน่อยนึงอ่ะ
ปึ๊บนี่ เฮ้ยโอ้โหผ่านได้ ผ่านได้กันโอ้ยมันเป็นสายรุ้งแบบสีสวยมากดูดิเฮ้ยมันเป็นด่านกระโดดแบบดีมาก
โอ้โหพี่เอกตามตามอยู่เนี่ยเดี๋ยวก่อนนะ
โอ้โหสุดยอด สุดยอดเฮ้ยพี่เอกพี่ฝนมาแล้ว มาแล้วมาแล้วจะถึงแล้วรวดเดียวรวดเดียว
พี่เอกบอกว่า
รวดเดียวเลย
อยากจะบอกเออเออเออหล่นหล่นเวียนหัว
รวดเดียวฮึบ เฮ้ยมาแล้วโอ้โหหน้า เอ เอส เอ็ม อาร์ มากเดี๋ยวคราวหน้ามาเล่น เอ เอส เอ็ม อาร์ ดีกว่า ใส่มิสซิลิมาเลยนี่ถึงว้าว
อ้าวแล้วคราวนี้ไม่ได้เล่นเหรอ
วู้ฮู้
โหแบบเล่นยากอ่ะ
วู้ฮู้ วู้วู้วู้แล้วว้าวว้าวว้าว
เอออย่างนี้ก็ได้เนาะ
โอเคเราซื้อต่อซื้อสองร้อยไปเลย
เฮ้ย โอ้โห
นี่ตังเยอะ อีควิปใส่
ตังเยอะด้วย
ไหนดีเต้นนี้เหรอ นี่
พี่เอกอยากจะบอกว่า
มีท่าใหม่
มันเป็นแมปที่ทำให้เราเวียนหัวมาก โอ้ยตาลาย
มีท่าใหม่กัน
เอ้ยเฮ้ยขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปขึ้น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 ขึ้
เร็วทุกคน กระโดดดิกระโดด กระโดด กระโดดได้เปล่าเฮ้ยขึ้นไม่ได้โถเสียใจโอ้พี่เอก
น โห
ท่าพี่ฝนแบบสุดยอด
เล่นแล้วตาจะบอด
นี่ ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บปึ๊บอปีสยา
ยังไม่
โอ้ซื้อใหม่ซื้อใหม่ซื้อก่อนซื้อก่อนซื้ออีก
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหพี่เอกตกอีกแล้วอ่ะ
โอ้เรามีตังเยอะ เรามีตังเยอะ เฮ้ยเจ็ดร้อยเจ็ดร้อย ห้าร้อยเลยซื้อก่อนซื้อห้าร้อยก่อนนี่แล้วก็ equip เลยอืมท่าใหม่ท่าใหม่
คือพี่เอกว่าไอ้ท่าเต้นของพี่เอกอ่ะมันทำให้พี่เอกรู้สึกว่า
แดบ แดบแม่ตึ๊บ
พี่เอกกระโดดแล้วมันจะไม่ตรงจังหวะแหละ
จึ๊บ จึ๊บ ตึ๊บตึ๊บตึ๊บ
ธรรมดาก็ตาลายอยู่นะ
ยอด ท่าเต้นเท่
ยังจะ วิ่งไปเต้นไปอีก
เท่สุด ตึ๊บอืมมีตังมีตังซื้อใหม่
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
ปึ๊บซื้อหมด
จะถึงแล้วนะ จะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงแล้วจะถึงตรงที่ตกไปเมื่อกี้แล้ว
เราต้องใส่นี่นะต้องใส่ equip ก่อน อ๋อนี่นี่อันนี้อันนี้นี่ ท่าไหนเนี่ย
โอ้โห
เอ้ยนี่ไงได้แล้ว
เฮ้ย เราจะมาเป็นชนเผ่ากระดึบกันเหรอ
ได้แล้วได้เท่ถ้าเต้นหนอนแล้ว
ถึงแล้วจ้าถึงแล้วจ้า
เดี๋ยวใส่นี่ด้วยโอ้พี่ฝนมีแค่สิบห้า สิบห้าไดมอนด์ไม่นั้นยังซื้อไม่ได้
โห อ้าวซื้อไป
ไปแล้วด่านใหม่ ปึ๊บพี่เอกพี่ฝนมาแล้ว
ซื้อไป ซื้อไปแล้วมันอันไหนอ่ะ
ไม่รู้มันสุ่มมา
เหรอ
มาแล้วพี่ฝนจะไปแล้วนะ มาแล้ว
อ๋อเหรออีควิปอันนี้แทนแล้วกันนะ
ฮึบ ปึ๊บตีนอนไปนอน
อ้าวอ้าวอ้าว
นอนไปนอนไป ขำ
เราจะเต้นไปกระโดดไปเอ้ยอย่างนี้เหรอ
เฮ้ยขำตัวเอง ฮึบ มากระดึบ นอนกระดึบพี่ฝน
นี่ไง worm นี่ไงใช่ไหม
จอดเวียนหัว จอดเวียนหัวมาก
อ้าว เฮ้ยเอ้ยพี่ฝน
ฮะ
มันช่วยให้พี่เอกไม่ตกลงไปข้างล่าง
อึ๊บ
เพราะว่ามันเป็นแนวนอนอ๋อเขาเลยใช้อันนี้ใช่ไหม
เฮ้ย เออ เฮ้ยเอ้ยโอ้โหนิดเดียว
เอ้ยเอ้ยอย่างนี้นี่เองเอ้ย
อึ๊บ อึ๊บ
แทนที่จะตกก็โดนกระดึบช่วยอย่างนี้ไง
อึ๊บ เฮ้ย
มีพื้นที่ในการกระโดดเพิ่มด้วย
เย้
เอ้ยอ๋อมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เย้
เขาถึงเป็นหนอนกระดึบกัน
มันเฮ้ยมันมาก
โอ้ โอ้
มันอะ
อ๋อ
เอออย่างมันเลยอะ
น้องๆคนไหนนะครับที่จะเอาเทคนิคนี้ไปใช้ก็ไปใช้ได้เลยนะ
เออ
มันจะช่วยเราได้เยอะมากเลยนะเนี่ยเห็นไหม
เออ
ทั้งชะลอ
ใช
ทั้งช่วยเกาะดูดิเออฮึบเออฮึบเออฮึบอืม
่ เออเป็นหนอนกระดึ๊บเนี่ยดีสุดแล้ว
เย่
เย้ มาแล้ว
เออเราก็ใช้อันนี้จนจบได้เลยเนี่ย
อึ๊บ นี่ ปึ๊บเอ้ยเลยโอ้โหเกือบไป
เฮ้ยไปไม่ได้อ่ะ นี่นี่กระดึบ
นี่โอ้หน้าเอเอสมา
กระดึบ โอ้ยโอ้ยแต่กระดึบแบบจากสูงสูงโอ้ย
อึ๊บเอ้ยโอ้ยโอ้ย
โอ้กระดึบแรงมาหน่อย
เออหล่นการหล่นลาวาด้วยอ่ะ แย่เลยเอาไปฮึบ
ฮึบ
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 ฮึบเอ้ยอันไหน
ฮึบ โดดผิดที่
<laughs>
โดดแรงไปหน่อย ต้องโดดเบาๆพี่ฝนโดดแรงไว้นี่
โอ้ย หนอนกระดึ๊บไปไม่รอดเอาไปฮึบ
ฮึบ ฮึบฮึบนี่มันช่วยได้เยอะเลยนะ
ฮึบ เฮ้ยมันมองไม่เห็นนะ
มันจะแบบมองมุมมองได้ต่ำเอ้ย
ฮึบ เออมุมมองแบบ
มุมมองมันต่ำกว่าคนอื่น
หล่น อึ๊บ ฮึบ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีท่าอื่นไหม
ไม่ไม่
ไอ้ท่านี้คือท่าอะไรเนาะ
นี่ไปแล้วพี่เอกพี่ฝนไม่คอยแล้ว ปึ๊บ
อ๋อท่าเนี้ยเหรอ
ปึ๊บอุ้ย เกือบไปเกือบพุ่ง
โอ้ย ร้อน
เฮ้ยเกือบพุ่งฮึบเฮ้ยโอ้ เฮ้ยลาวาร้อนอ่ะ พี่เอกมันร้อน
เรา ลาวาที่ไหนมันเย็น
เฮ้ยพออยู่ข้างล่างมันร้อน ถึงแล้วถึงแล้ว
เอ้ย ถึงแล้วเหรอ
กระดึบปึ๊บอืมปึ๊บนี่กระดึบมาเอามาเอาดาว
เดี๋ยวก่อนนี่กระดึบกระดึบ กระดึบ นี่ แหมกระดึบโอ้โหนี่แบบเลื้อยไปเลยเนี่ย
สุดยอดอ่ะสุดยอดมาก
แปลงไหนแปลงไหนแปลงนู้น
ซื้อของซื้อได้ยังนี่ซื้อได้แล้ว
อึบ อึบ
เราเราอยากได้สี
อึบ อึบ
สีชมพูมีไหมโหสี่ร้อยไม่ไหวงั้นเอาสีแดงแล้วกัน
อึบนี่ อึบ นี่นี่กระโดด slow motion อย่างนี้แหละง่ายดีนะครับ
นี่เราเสีย diamond ไปแล้วพี่เอกพี่ฝนเหลือศูนย์ diamond แล้วพี่ฝนใส่นี่มา
อ๋อเล็งดีๆก่อนแล้วค่อยกระดึบไป
ใช่พี่ฝนใส่ รูปอะไรเนี่ยดวงดาวเฮ้ยไม่ใช่ดวงดาวดิเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอ้ข้างหลังหลังเนี่ยมันชื่ออะไรก็ไม่รู้
ฮึบ ฮึบ ฮึบแปะ
ได้มาแล้วไอ้วงวงเนี่ย
เอาไปด้วยเหรอ
เออมาด้วยซื้อมาแล้วไง
เราเราจะกระดึบขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
ไปเร็วพี่เอกเร็วไปด่านต่อไปด่านสุดท้ายแล้วนะ
โอ้ยใช่เหรอ
เออไปด่านสุดท้ายแล้ว
เฮ้ยเราอยู่บนยอดตึกอ่ะ
ปึ๊บ ไม่โอ้โห
เฮ้ยนี่แบบชุมชนคนกระดึบ
เฮ้ยเราอยู่บนโอ้อยู่บนท้องฟ้าเหรอ
โอ้ โอ้ยพี่เอกเข้าไปชั้นอื่นอ่ะไม่ขึ้นด่านฟ้า
ปึ๊บ ปึ๊บ ฮึบ ฮึบ เฮ้ยจับ โหไกลมากโหมันกระโดดมาไกลมาก
นี่กระดึบมานี่ กระดึบมานี่ก่อนนี่นี่นี่
ฮึบ
กระดึบไปนู่นอ่ากระดึบมานี่
นี่นี่ นี่กระดึบเฉียวเฉียวเพื่อนไป
กระดึบมานี่
เฉียวเพื่อนไป
เอาแล้วจะไปไงอ่ะ
เฉียวไป นี่สุดยอดโอ้โหมันสุดยอดมาก
อ๋อเราอยู่บนไหล่ทาง
ฮึบโอ้มันเป็นท่าที่แบบ
โอ้นี่แบบ เลื้อยไปเลยนะเนี่ยเป็นไงล่ะ
epic เออมันเป็นท่า epic กัน กระดึบ epic มาแล้วโอ้ยเกือบอ่ะถึงแล้วเย้
ประหนึ่งว่าเป็นซูเปอร์แมน เฮ้ยยออึ๊บเดี๋ยวไม่ต้องเข้าตู้โทรศัพท์นะ
<laughs> เออมันมากอ่ะดูดิ
ยอเฮ้ยฟุบไง
ดูดิโอ้โหฟุ้งพุ่งมาเลย
พุ่งมาเลยเนี่ย
โอเคไปทางต่อไปอุ้ยมันกำลังมันไปเร็วอุ้ยเพก
ฮะ
เรามาชายหาด
จริงอ่ะแล้วจะเต้นอะไร
เออ เออเรามาชายหาด
ท่าอะไรเนี่ยไปแล้วอุ้ย
ไปแล้วเหรอฮึบ
วุบอุ้ยชนชน
วิ ววู้ฮู้วู้ฮู
โอ้พุ่งทะลุไปหน่อยอ่ะ
้ วู้ฮู้นี่ไงเฮ้ยกระดึบมาชุมชนคนกระดึบมาแล้ว
นี่ไปแล้วโหมด God โหมด God ครับฟึบ
ชุมชนคนกระดึบ
ฟึบอุ้ย อุ้ยอุ้ย มันจะแบบกระโดดทีเดียวรวดเดียวผ่านได้ไหม
นี่ไงพี่ฝนกำลังกระโดดไปรวดเดียวผ่าน ฮึบชุมชนคนกระดึบมาแล้ว
ไปแล้วกระดึบ
มาแล้วกระดึบ
กระดึบกระดึบจะชนต้นมะพร้าวเมื่อกี้
มาแล้วถึงเย
เฮ้ย นี่นี่อีกนิ้ดนึงอีกนิดนึงจะถึงแล้วอึบอึบ
นี่ ชุมชนคนกระดึบ
อึบมันจะกระดึบกันหมดแล้วนะ
ไอ้ ไอ้กระเด็กอย่างเท่เลย
เกือบถึงแล้วอีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
เอออย่างเท่กันเหนื่อย
อีกนิดเดียวอีกนิดเดียว
กระดึบเหนื่อย
อีกนิดเดียวเอ้ยเกือบไป เอ้ยโอ้
กระดึบเหนื่อยมากเลยพี่เอก
เพกกระดึบไปโดนอย่างอื่น
เฮ้ย เฮ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เหนื่อยจัด
ฮึบมันเหมือนลอยไปเลยเนี่ย นี่ลอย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 
มาแล้ว
ลอยมองทางข้างหน้าดีๆกระโดดไปแล้วก็ลอย
อะไร เป็นแฮร์รี่พอตเตอร์เหรอลอยลอยลอยอ่ะ
ลอยลอย
ฮึบ
ฮึบ
ฮึบ มาแล้ว
จะถึงแล้วกระดึบไปแล้วกระดึบไปแล้วกระดึบไปแล้ว ตรงนี้มันต้องแบบกระดึบไปทีละนิดอ่ะมันกระดึบ
ใช่มันต้องมาทีละนิดละนิด
กระดึบไปเยอะๆไม่ได้
เบรกเบรกตัวเองหน่อยเบรกตัวเองหน่อยไม่งั้นตายแน่
ฮึบ ฮึบเอ้ยเกือบไป
เฮ้ยเหนื่อยเต้นเหนื่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะถึงแล้วเฮ้ย เย่
เย้โอเคแบบกระดึบชุมชนคนกระดึบตรงนี้แบบเท่มากเลยนะ
อือหือ
เออสนุกมากเลยอ่ะพี่เอกสนุกไหม
เราจะปิดคลิปกันทั้งอย่างเงี้ย
ใช่ เออเท่ดี เอาเป็นว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่อยากจะเล่นเกมนี้นะคะ เดี๋ยวพี่ฝนกับพี่เอกจะทำลิงก์ไว้ใต้คลิปให้ก็แล้วกันนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ รักทุกคนมากๆนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้ชุมชนคนกระดึบบ๊ายบายค่ะ
นี่ไงก็เขามีหัวหน้าไงเราตามมานี่คนนี้ไงนี่
<laughs>
นะกระดึบมาสเตอร์อึ๊บอึ๊บอึ๊บ
บ๊ายบายจ้า
บายจ้าแหว
แหว
ว
นแหวน